คลิปนี้ผมจะพาทุกคนขี่ alpha volantis horizon 300 pdm เที่ยวแม่ฮ่องสอนกัน alpha volantis และ alpha volantis ตอนนี้
มีจำหน่ายนะตอนนี้นะครับ3รุ่นเลยนะครับก็จะมีตัวแต่ง SR นะครับที่นายขับแล้วก็จะมีตัวธรรมดาของพี่โอมแล้วก็จะเป็นตัว PDM นะครับของผมซึ่งที่วันนี้ก็เป็นห้วยห้อมแม่ฮ่องสอนนะครับก็คือเราจะย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนนะครับที่ผมไปนะครับรอบนี้เราก็จะพาอัลฟานะครับไปเที่ยวกัน3หนุ่ม3รุ่นทริปนี้ก็เอาง่ายๆเลยเป็นการขี่รถเล่นนะครับกับภูเขาสวยๆที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับในหน้าฝนแต่ว่าไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่า
ย้อนกลับไปก่อนเกิดทริปนี้นะครับพวกเรา3คนคุยกันว่าอยากมาถนนลอยฟ้าแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนกันนะครับก็เลยได้เส้นทางในทริปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับรอบนี้เราก็เลยพา Horizon ทั้ง3รุ่นนะครับมาด้วยกันเลยตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่เสลียงเรียบร้อยนะครับ
แต่ไฟหน้านี่สว่างนะเนี่ย ใช้ได้เลยอะ ส่องแนวกว้างแล้วก็ค่อนข้างไกลนะ อันนี้ผมปรับลงนิดนึงนะตอนแรกมันสูงมากเลย เรากำลังวิ่งสายเอเชียนะครับ มุ่งตรงสู่นครสวรรค์นะครับซึ่งปลายทางวันนี้ของผมก็คือแม่เสลียงเลยนะครับตอนนี้เราอยู่แยกบางปะอินนะ อากาศเย็นมากตอนนี้เมื่อคืนฝนตกนะครับเนี่ยรู้สึกว่าหมอกคุ้งๆฟุ้งๆไปนะ ไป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  ไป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 กันต่อ อันนี้ข้อสังเกตของรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว300เนาะที่ผมขี่ก็คือรุ่น PDM ทีเนี้ยรอบเครื่องอะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างต่ำนะไม่ได้สูงมากก็คือ 6,000 รอบจริงๆถ้าลอยตัวนี้มันประมาณ110นะ แต่ว่าต้องลอยตัวก่อนนะ วันนี้มีหมอกด้วยนะเนี่ยปกติไม่เคยเห็นเลยนะตรงนี้มันจะมีหมอกอะ เป็นเมฆลอยต่ำแบบต่ำมาก เอาจริงๆคือ แทบไม่เห็นนะ ถนนเอเชียมีหมอกลงอย่างเงี้ยสวยมากบรรยากาศดีอากาศเย็นด้วยเพราะที่ผมมานี่ก็คือเป็นช่วงพายุเนาะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับตอนนี้หน้าไมล์338นะแล้วก็ลบกับ149ที่เราวิ่งมาแล้วก็หารด้วยจำนวนลิตรก็คือ 6.5 ได้ออกมา29โลลิตรนะครับวิ่งประมาณ100 110ประมาณนี้ซึ่งถังมัน9ลิตรใช่ไหมพอถัง9ลิตรเนี่ย พอมันกระพริบอะเติมไป 6.5 ใช่พอกระพริบปุ๊บเหลือ2ลิตรครึ่งอะถ้าคำนวณง่ายๆนะ2ลิตรครึ่งถ้าตี30โลลิตรก็ประมาณ60โลวิ่งได้ถังต่อไปน่าจะเติมที่เถินเลย ไป เข้าสู่เถินลีนะครับ ก็ได้อยู่นะ เส้นนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเราได้มา ซ้อมก่อนนะครับ ก่อนไปเจอโค้งที่แม่ฮ่องสอนจริงๆนะเข้าลำพูนแล้วนะครับ ลำพูนเสร็จเชียงใหม่แล้วก็ต่อแม่ฮ่องสอนนะครับ ถึงแล้วเว้ย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันก่อนนะครับ ก็5เต็มถังครับ เต็มถังครับผม อันนี้คือเส้น108นะครับโอ้น้ำแบบน่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง พายุเข้าเนาะเนี่ยน้ำมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละลงมาจากภูเขาทั้งนั้นเลยเส้นนี้ก็จะไปบรรจบที่แม่สะเรียงเลยนะครับในความรู้สึกคือเป็นเส้นที่ไปแม่ฮ่องสอนง่ายที่สุดละใครที่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปแม่ฮ่องสอนนะครับมาขึ้นเส้นนี้ก็ได้นะ
นี่ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ ก็เดินทางมาถึงสถานีวิจัยห้วยบงก่อนถึงสวนสนบ่อแก้ว สวัสดีตอนเช้ากับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราอยู่ที่แม่เสลียงกับพี่โอมนะครับโมโตโมเมนต์ สวัสดีครับ
เขาเรียกว่าแม่เสลียงกับเตียงดูดวิญญาณของพวกเรา10 โมง
10 โมงครับ
ไปกินของดีแม่เสลียงก่อน
โอเคพี่โอมน่าจะรู้
จิ้นตุ๊บแม่เสลียงค่อยไปทางแม่ลาน้อยไปหากาแฟกินกันที่ห้วยห้อมครับ
เฮ้ยเออใช่ห้วยห้อมเขาดังเรื่องกาแฟ
กาแฟ
<laughs> นี่อันนี้ก็ไนเนอร์
ร้านดังกาแฟครับ
อ๋อร้านดังกาแฟครับขอบคุณนะครับอันนี้คือไนเนอร์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนี่ครับอันนี้ก็คือด้านหลังวิวนะครับโรงแรมของเรา วันนี้เปิดคลิปแปลกนิดนึงนะครับนี่เรามาเปิดกันที่แม่เสลียงเลยนะครับห้องที่ผมอยู่เนี่ยคือละ1,200เลยนะมีระเบียงอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ
ก็โผล่เข้ามาคนครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ที่นี่ชื่อโรงแรมอะไรรู้หรือ
ไม่รู้ครับ <laughs> ผมก็จะมาถามพี่โอมเนี่ยแหละ
ริเวอร์แบงค์ริเวอร์แบงค์
ริเวอร์แบงค์
ริเวอร์แบงค์แม่เสลียง
แต่จริงๆมันนอนได้สี่นะเพราะว่าอันนี้มันเตียงใหญ่
ได้
ครับโรงแรมก็มีมุมกาแฟด้วยมุมโอวัลตินนะครับ
โอวัลตินทุกวัน
โอ้
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ จิ้นตุ๊บไส้อั่วนะครับ ดูเมนูแบบ แปลกๆนะ ไม่ค่อยได้กินนะเนี่ย พวกหมูทุบอะไรลาบหมูดิบลาบหมูสุก มีไส้อั่วแอปหมูแอปปลาดุกเป็นไงวะเนี่ย เฮ้ย มีอะไรบ้างนะ
โคลาแอป
อ่ะอันนี้คอหมูย่างใช่ไหมพี่
ปลาดุก
แอปอันนี้แอปปลาดุกนี่อันนี้แอปมันคล้ายๆห่อหมก
ปลาดุกกับแอปปลาดุกกับแอปหมู
แอปปลาดุกแอปหมูอ่ะสักอันหนึ่งอ่ะ แอปหน้าตาประมาณนี้นะครับ
แอปก็คือห่อหมกอะไร
อ๋อแอปคือห่อหมก มันก็มีไส้อั่ว
หมูทุบ
อ๋อหมูทุบหมูตุบหมูตุบ
หมูตุ๊บ
ก็ก่อนเราจะ เดินทางไปที่บ้านห้วยห้อมนะครับไปที่ถนนลอยฟ้านะครับที่เป็นเป้าหมายของผมในทริปนี้กันนะครับ เราต้องเติมน้ำมันก่อนนะตอนนี้4 ขีดนะครับเติมมาจากฮอด เติมน้ำมันไว้ก่อนจะได้ อุ่นใจนะครับเนี่ยมันลงมา3ละ มีใครอยู่ไหม
อยู่กันครบ
95เต็มถังครับ
อย่าตกใจ
ต้องพูดดังๆมั้งตั้งไว้
เดี๋ยวเติมต่อกันเลย3คัน จะได้ออกบินเดียว
อ๋อ แม่ละน้อย
เขาไม่ได้คุย channel หนึ่งหรอเกมไม่งั้นเราต้องได้ยินเขาคุยแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันได้ยินหรือเปล่า
นี่ใส่ราคาใส่กล่องหลัง
เชี่ยโคตรเฟี้ยว
นี่ไม่น่าใช่วัยรุ่นอินโดแล้วกูว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นไหหลำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟมิสไมตีนะครับที่แม่ละน้อย อ่ะนายเข้ามาแล้ว พี่โอมยังไม่เข้า
อือฮึ
อ่ะพี่โอมมาแล้ว เราต้องผ่านดอยอะไรนะพี่โอมดอยคุณคำก่อนเนาะ
อ่าคุณคำก่อนครับ
ใช่ใช่ ทางขึ้นก็นี่อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆ นี่เราต้องเลี้ยวขวาขึ้นตรงนี้นะ
แหม ทางเป็นลาดยางดีตลอดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่ใช่คือเส้นนี้ไม่เป็นทางผ่านที่จะไปแม่ยายโฮมสเตย์ละ คือไปทางที่เราจะไปห้วยห้อมวันนี้แล้วก็มันจะมีบ้านละอูบที่เราต้องผ่านนะครับซึ่งตรงนั้นแหละเราต้องไปแยกฉีกออกมาอีกนิดนึง มันจะเป็นนาขั้นบันได
เคยมาไอ้ห้วยห้อมนี่แต่สมัยที่แบบว่า ออกจากห้วยห้อมไปทางดูลาเปอร์อะขี่ไปประมาณ10 โลก็เป็นถนนแดง กระเด้งกระดอนไปตลอดทางเลยแล้วมันดีหมดยัง
<laughs> เหมือนเดิม <laughs> เหมือนที่พี่เล่าแหละดินแดง
เหรอ ยังเป็นดินอยู่ใช่ไหม
<laughs> ใช่เป็นดินลื่นๆเลย
แต่มันสวยแต่มันสวยนะถ้ามันลาดยางแบบนี้หมดแล้วมันจะสวยแบบเป็นถนนลอยฟ้ายาวๆเลยอ่ะเพราะมันเลาะไปตามไร่ข้าวโพด
สวย นี่ครับจุดแรกที่เราแวะกันนะ เพิ่งออกมาจากแม่ละน้อยประมาณ2 กิโลเองนะตรงทางเข้าถ้ำแก้วโกมลนะครับ
เอ้ย มาดิ
เอามันถ่ายได้
ก็มาดิมาดิ
เดี๋ยว
เออก็มาดิเอาปะล่ะมาดิ
จุดนี้นะครับจะอยู่บนถนนหมายเลข 1266 นะครับที่จะมุ่งหน้าตรงไปยังบ้านห้วยห้อม ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าดอยขุนคำนะครับ feel มันเหมือนถนนลอยฟ้ามากเลยนะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก
เมื่อกี้ก็คือถนนลอยฟ้า1266นี่ข้างหน้าก็คือดอยขุนคำละ ดอยขุนคำจะมีร้านกาแฟ นี่ไงร้านกาแฟ ดอยขุนคำใช่
เนี่ยนะ อืม
บ้านละอูบ15 กิโลเอง
ถนนน่าจะดีไปถึงละอูบเลย
ใช่ใช่ก็ประมาณนี้แหละ มันไม่หนาวไม่ร้อนมันกำลังดีอ่ะ
คือขี่อย่างเงี้ยต้องถอดโม่งออกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะสดชื่นมาก ตรงไปอีก800 เมตรเลี้ยวขวา
อันนี้น่าจะทางลัดแล้วล่ะ
น่าจะไม่ใช่ละนี่
ลัดเข้าหมู่บ้าน
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันลองเข้าไปดูกัน อันนี้มันให้เราไปไหนครับเนี่ย
อืม
ไป
นี่
ทางนี้เหรอที่พวกพี่ภูริเข้ามากัน
เวลาเปิด Google Map มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ปะวะใช่แหละ
มันก็จะพามา adventure นั่นน่ะไก่วิ่งตัดหน้าอีก
อืม
คือมันหยุดมันก็
In 200 meters, turn right.
แล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้า
<laughs> Google ก็บอกว่ากูก็ไม่เคยเข้ามาเหมือนกัน
เขาบอกให้มาทางนี้ก็มา ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เออ
ดีนะที่ รถเราเนี่ยแรง ขึ้นเนินอะไรนี่สบายมาก
ใช่
แรงแรงจริง
บิดคันเร่งนิดเดียวก็ขึ้นได้ละ
อันนี้คืออะไรที่พักอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็เลี้ยวขวาลงตรงนี้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปอย่างนี้ถูกไหม
ครับพี่หลงอยู่
<laughs> พอมาโผล่โรงเรียน
ไม่มาบอกโรงเรียนเฉยเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้งหลักก่อนเฮ้ยแล้วแบตก็จะหมดสัญญาณก็ไม่มีห้ามปิดเด็ดขาดเลยเนี่ย 2.9 โล ไปทางนี้ตามทาง จุดเริ่มต้นกมที่0ถนนหมายเลข7024
มศ7024มศย่อมาจากอะไรวะ
มสก็มาจากมาสิ มาเที่ยวกันสิ
เฮ้ยมันเหมือน feel ไอ้เนี่ยเลอตอเหมือนกันนะ เฮ้ยถนนดีนะเนี่ยแสดงว่าเมื่อก่อนก็ดินหนังหมูเลยแหละเห็นว่า
ดินเละๆเลยครับ
เฮ้ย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 โอ้โหเอาละเว้ย
เอามายัง
โอ้ โห
คุณพงษ์คุณพงษ์คุณพงษ์
พอมาตรงนี้แล้ว
คุณพงษ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยป่ะอันนี้เราก็แยกออกมาตรงบ้านละอูบนะครับนิดนึงดูถนนดีทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ หักศอกหักผ้ามาตรงนี้ ด้านล่างก็จะมีทางแยกตรงนี้ไปเส้นนู้นอันนึงแล้วทางพึ่งอีกอันหนึ่ง เฮ้ยสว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 ยดูดิถนนลอยฟ้าชัดๆนั่นนะ ว้าวสวยว่ะ อันนี้7022
อ๋อป่าแปะก็ถูกแล้วนี่
อันนั้นซ้ายไปป่าแปะ
แล้วป่าแปะ
แต่ที่พี่ฟูรีไปคือไปทางนี้7022นี่เดี๋ยวขอขี่ลงไปดูก่อน
ไม่ไกลหรอก ไม่ได้ภาพนิ่ง
เนี่ยตรงกลางเนี่ยสวยมากพี่
โอ้ถนนลอยฟ้าชัดๆ
ระดับ
บอกว่าตรงนี้ค่อนข้างชันนะครับ ดูวิวนะครับ นี่ครับเราเจอทุ่งนาขั้นบันไดโคตรสวยเลยดูเห็นไหมไม่เคยเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าตรงนี้จะสวยขนาดนี้เหมือนกันนู่นถนนไปทางหมู่บ้านนะครับ นู่นก็นาขั้นบันได สวยมากๆเลย วันนี้เรามากับรถ alpha volantis นะครับ Horizon 300 ก็เป็นรถคันหนึ่งที่ขี่สนุกนะครับ แล้วก็มีพลังขึ้นเขาค่อนข้างเยอะอยู่นะถามว่าขี่สนุกไหมขี่สนุกเลยนะฮะ
มันวิ่งเล่นด้วยมั้ง
<laughs> ผมวิ่งเล่นด้วย
ฮัลโหล
<laughs> น่ารักว่ะ
เหนื่อยไหมวิ่งไปหามัน
แซงไปแซงไป
ไปไกลไปไกลไปไกลอย่ามาใกล้ขากู <laughs> มาละถึงแล้วนะครับบ้านห้วยห้อมคราวนี้ก็จะลงยาวๆถึงหมู่บ้านเลย เราชันด้วยนะประเด็น นะเดี๋ยวเราจะไปที่แม่ยายโฮมสเตย์นะครับ
มาถึงแล้วที่พักของเรา
นู่นน่ะ
แม่ยายโฮมสเตย์
นู่นน่ะเห็นพี่แล้วโบกมือให้แล้ว
เขาโบกมือให้เรา
ไปขึ้นไป
โบกมือไล่ใช่ไหม ไป
หลบไอ้ขาวหลบ
อย่าเข้ามา ไอ้ขาวหลบลูก
โอ้สบาย
โหนี่เป็น
เฮ้ยเท่สัส
ไลท์กาลาดด้วยเนี่ย
ถึงบ้านห้วยห้อมแล้วนะครับแม่ยายโฮมสเตย์นี่ก็จะมีที่จอดรถสำหรับชาวไบเกอร์ให้เราด้วยนะครับ นี่ เหมือนพี่เขาทำใหม่นะเนี่ย แบบมีหลังคากันฝนเลย นี่ครับทุกคนนี่คือบรรยากาศของแม่ยายโฮมสเตย์นะครับอันนี้ก็เป็นห้องโถงกว้างๆนะครับมี <laughs> ดูสิน้องแมวเต็มเลยโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ใช่ไหมลูก เดี๋ยวไปดูห้องพักของเราก่อนในวันนี้นะครับก็ห้องน้ำกับห้องพักคืออยู่ติดกันเลย อยู่หน้าห้องเลยนะครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นห้องของพี่โอมนะครับเป็นห้องที่ผมเคยมานอนตรงนี้แหละ โคตรดีดูดิบรรยากาศ แบบสุดยอดน่ามาพักมากนะครับ อันนี้ก็นอนได้2ท่านเหมือนกันนะอีกห้องนึงเป็นห้องใหญ่นะครับนอนได้2ท่านถึง4ท่านเลย ดูดิ บรรยากาศดีมากเลยอะ มีไฟด้วย ว้าว อันนี้ของไนเนอร์นะครับไนเนอร์นอนตรงนี้ ออกมาด้านนอกนะครับก็จะ เป็นระเบียง ฝั่งทางขวา ก็คือร้านกาแฟ ห้วยห้อมนะครับห้วยห้อมที่นี่ก็คือจะขึ้นชื่อเรื่องกาแฟด้วยนะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับมีน้ำอุ่นทั้ง2ห้องเลย สำหรับคนที่ชอบหมาชอบแมวนะครับที่นี่มีแมวไม่มีหมา <laughs> หมาจะอยู่ด้านล่างตอนนี้เหมือนน้องๆเขา รู้เวลารอกินอาหารนะเขาจะมานั่งรอกันหมดเลย 1 2 3 4 5 6 7รอบที่แล้วผมมามี8ตัวนะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอีกตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวผมพาไปเดินดูฝั่ง ร้านกาแฟบ้างดีกว่า แม่ยายโฮมสเตย์ห้วยห้อมนะครับเขาก็จะคิดราคา 700 บาทต่อคนก็คือรับวันละกลุ่มเท่านั้นเองนะครับจะมา 1 คน 2 คน 3 คนหรือ 8 คนอะไรอย่างงี้ก็วันละกลุ่มเท่านั้นนะครับจะไม่มีคนอื่นมานอกจากพวกเราสิ่งที่ได้เลยก็คือจะได้อาหารเย็นและก็อาหารเช้านะครับรวม 2 มื้อแต่ผมรู้สึกว่าแค่วิวแล้วก็บรรยากาศก็คุ้มแล้วนะครับ
สำหรับผมที่มารอบ2นะมันเป็นโฮมสเตย์ที่แบบร่มรื่นใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับเอาจริงๆนะอยู่สัก2วันผมว่ามันก็ถือว่ายังเร็วนะจริงๆ3คืนยังโอเคเลยอ่ะมันชิลมากๆเหมือนได้มาพักผ่อนได้มาชมบรรยากาศมาอยู่กับธรรมชาติจริงๆ อ้าวนี่คืออาหารเย็น มีไข่เจียว อันนี้เห็ดอะไรนะพี่
เห็ดโคนครับ
ทำหน้าตามันคุ้นๆนะ แต่หน้าตามันคุ้นๆนะ อ๋อ
เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา
สวัสดีตอนเช้านะครับนี่ เช้าวันนี้ก็มีฝนมารับเย็นสบายชุ่มฉ่ำอากาศประมาณ 20 องศานะครับ น่าจะหนาว ขึ้นถึงที่นอนเลยครับทุกคน <laughs> นั่นแหละ ไปไหนลูก เหมือนน้องๆรอกินข้าวกันใช่ไหม ใช่ไหมมิมิ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนสายๆนะครับ 8 โมงกว่าละ ว้าว ดูซี่ดูซี่ดูซี่
ได้เวลาที่จะเดินทางกลับไปแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่บิวนะครับแม่ยายโฮมสเตย์นะครับที่ดูแลพวกผมขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวมาเที่ยวกันอีกนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับพี่ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ ถนนลอยฟ้านะพี่อมเนาะ
แม่โถ
ดอยแม่โถใช่เราต้องผ่านดอยแม่โถนะครับ
สุดท้ายขี่ไปขี่มานะครับเราก็มาโผล่ถนนลอยฟ้าบ้านสันติธรรมแล้วนะครับ และผมก็จะบอกกับเพื่อนๆว่าถนนที่เราวิ่งกันมาเนี่ยมันแทบตัดกันทุกหมู่บ้านเลยนะครับ พาเรามาเชื่อมกับเส้นทางใหม่ ผมแนะนำว่าถ้าใครจะเข้ามาโซนนี้นะครับโหลด map ออฟไลน์ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าทางแยกมันค่อนข้างเยอะ
และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ถนนลอยฟ้าบ้านสันติธรรมนะครับตำบลป่าแปะอันนี้ไม่แน่ใจว่าอำเภอแม่สะเรียงหรือเปล่าใกล้ๆเขตคาบเกี่ยวของจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนคือถ้ามาจาก108นะครับก็จะเข้ามาอีกนิดนึงตอนนั้นมากับเสี่ยตึงนะมาแล้วรอบนึง และนี่นะครับก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่บอกเลยว่าครบรสชาตินะครับตะลุยผจญภัยนะครับหลงทงหลงทางต้องขอบคุณทาง Alpha Volantis ที่ให้ผมมา test นะครับมาขับขี่บนทางดอยนะจะบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างแบบขี่สนุกนะสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือไมล์ค่อนข้างแข็งชอบมากนะฮะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศบริเวณนี้นะถนนลอยฟ้า บ้านสันติธรรม
และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครสนใจในตัว Alpha Volantis นะครับเขาก็มีเว็บไซต์แล้วก็ Facebook นะครับ ให้ไปติดตามข่าวสาร แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถด้วยนะครับ